นี่คือไมค์ pre ที่มี Vintage EQ ในตัวครับ Black Lion Audio 18 ครับ
สวัสดีครับผมก๊อตกิมเล้งครับ
สวัสดีครับผมล็อบบี้กิมเล้งเจ้าเดิมเจ้าประจำครับ
คุณล็อบบี้ครับวันนี้เราอยู่กับเรียกได้ว่าเป็น Channel Strip
ใช่
รุ่นใหม่จาก
รุ่นใหม่ล่าสุด จาก
Black Lion Audio
น่าสนใจมากเพราะว่ามีการเอา
น่าสนใจ
Vintage EQ ยัดเข้าไปใน pre ใหม่เลย
อ่า
คือให้ฟังก์ชันครบด้วยนะ
ซึ่ง outboard gear หลาย ๆ รุ่นไม่ค่อยทำแบบนี้นะ
ครับ ยังไม่เห็นเลยครับ
จะมีก็พวก pre ไมค์ที่เป็น EQ ก็จริงแต่ว่า band มันอาจจะน้อย
อ่า
อย่างมากก็3 band
ใช่ก็คือี่
ท ปรับได้
แบบ มันสามารถจะแบบ fix ย่านความถี่ได้อะมันมีน้อยมากที่แบบมันจะทำได้ขนาดนี้
ใช่ แต่ตัวนี้เป็น Vintage EQ ที่ค่อนข้างละเอียดเลย
ใช่ครับ
และที่สำคัญก็เป็น preamp ไมโครโฟนด้วย
อ่า
ก็เป็น pre ไมค์ด้วย
ครับเพราะว่าหลายๆคนเนี้ยใช้ไมค์ pre ใช่ไหมแล้วก็
อืม
output จากไมค์ pre เนี่ยไปเข้า Vintage EQ
ครับ
เยอะพอสมควรว่ามันจะได้เสียงที่อิ่มหนา
อืม
ทาง Black Lion ก็เลยยัดเข้ามาอยู่ในนี้เลยเพื่อจะแบบตอบสนองความต้องการของคนที่ต้องการโทนแบบนี้โดยเฉพาะ
อืม เฟี้ยวนะ
เฟี้ยวมาก
เราอยู่กับรุ่นอะไรครับวันนี้
Black Lion Audio 18 ชื่อสั้นๆเรียกง่าย
ใครอาจจะรู้จักบริษัท Black Lion Audio อยู่แล้วเพราะว่าหลาย
ๆครับครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ๆตัว อธิบายถึง Black Lion ใช่ไหม Black Lion ก็เป็นบริษัทที่ผลิตพวก
ครับ
outboard gear ต่าง ๆ อย่างเช่นพวก
อืม
preamp ไมโครโฟน คอมเพรสเซอร์ หรือแม้กระทั่ง Audio Interface นะครับ
ครับแสดงว่าเขาก็ทำมานานหลายปีแล้วครับ
ทำมานานหลายปีแล้วเขาเป็น เมื่อก่อนเขาเป็นบริษัทที่รับแบบ modify
ครับ
สินค้าพวกอุปกรณ์บันทึกืเสียงต่างๆ
อ ม
ไม่ว่าจะเป็น Audio Interface ไมค์ pre เนี่ย
เขาก็มีความรู้เรื่องวงจรเรื่องของภาคการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆแทบจะทุกรุ่นในโลก
ใช่ ทุกรุ่นในโลก
อ่า
เพราะว่าเขาโอ้โหเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้มาก
ครับ
หลังๆก็ได้มาออกแบบพวก outboard gear แล้วก็พัฒนาอุปกรณ์ต่างๆ ให้มันทันสมัยยิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ เป็น Channel Strip แหละ เรียกกันง่ายๆเป็น Channel Strip Channel Strip ก็คือหนึ่ง
อืม
outboard gear เนี่ย มันก็จะมีพวก
ครับ
compressor หรือมี EQ หรือมี pre ไมค์ต่างๆ ก็แล้วแต่ว่ากันไปแต่ว่า strip ตรงเนี้ย
ครับผม
ในรุ่นเนี้ยมันจะเป็นแค่ pre ไมค์กับตัว EQ
ครับผม
ครับ
ก็คือตัว Channel Strip เนี่ยเมื่อไหร่ที่มี pre ไมค์และมีภาคอื่นๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็น
ครับ
EQ
<coughs>
หรือว่าอาจจะไม่มี EQ อาจจะเป็น
อืม
Compress หรืออะไรสักอย่างก็พอมันมารวมกันเนี่ยเขาจะเรียกว่า
ใช่
Channel Strip แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบมีแค่
ใช่ใช่
EQ กับ Compress อันนี้เขาไม่นิยมเรียกกัน
ใช่ครับ
นะก็คือต้องมี pre ไมค์อยู่ในนั้นใช่ครับ
ต้องมี pre ไมค์ก่อนใช่ มาดูหน้าตากันไหมครับ คุณล็อบบี้
มาดูว่ามีอะไรบ้างครับผม
สุดสวย เพราะว่าตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างหรูเลยนะ
อ่า
เรียกได้ว่าแบบดุดันแล้วก็หรูดูที่ตัว
ดู
body กันครับ body ก็ทำจากรู้สึกว่าจะเป็น
เป็นอลูมิเนียมนี่แหละ
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมแบบหล่อหล่อขึ้นแท่ง
แต่หน้าตาก็
ดูมันจะก็ความเป็นอลูมิเนียมมันก็จะมีแบบเงาเงานิดนึง
ทำดีนะ
แข็งแรงครับแข็งแรง
แล้วก็ ดูแบบลวดลายต่างๆ ก็ ค่อนข้างสวยสดแล้วก็มีโลโก้ Black Lion ด้วยครับเนี่ยเป็นไง
มาดูปุ่มมีอะไรบ้าง
ด้านหน้าใช่ไหม
เห็นมีเยอะเลยเนี่ย
โอ้โหด้านหน้าก็จะเริ่มตั้งแต่อะไรอ่ะคุณล็อบบี้อ่ะเดี๋ยวผมถือให้คุณชี้ดีกว่า
เดี๋ยวผม โอเค ก็จะมี Input Input นี่ก็คือ gain นั่นแหละ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาใช้ภาคขยาย 2 ชุดนะครับ ก็คือเป็น Input เข้ามาแล้วก็ Output Input เข้ามาก่อน แล้วก็ผ่าน gain ขยายตรงนี้
ครับ
แล้วก็ออก Output
อ่าฮะ
นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะป้อน Input เข้ามาเยอะๆ เพื่อจะให้ Transformer ด้านในที่Transformer Output เนี่ยมัน hot ได้ก็คือมีความ saturate
ใช่
ได้ออกไปได้ด้วย แต่ถ้าเราต้องการเสียงที่มัน clean เราก็อาจจะ Input น้อยๆ
อ่า
แล้วก็ Output เพิ่มขึ้นมาได้ แล้วก็ผ่านตัวไมค์ pre เข้าไปแล้ว แล้วก็จะผ่านภาค EQ Vintage EQ จะเป็นย่าน low ก่อนนะครับย่าน low ก็จะมี
อือฮึ
boost ไปกี่ dB นะครับ
ครับผม
แล้วก็ boost ที่ความถี่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นเลือกความถี่ที่เป็น
ใช่
select อย่างนี้มันก็จะ fix ความถี่อย่างนี้
ใช่ครับ อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็น atten atten ก็คือเหมือนการ cut ในส่วนตรงนี้จะเป็น bandwidth bandwidth ตัวนี้ก็จะเป็น
bandwidth
bandwidth ของย่าน high ก็คือความกว้างของ
ใช่ครับ
curve มันจะปรับความกว้างได้
อ่า
ถัดมาในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นย่าน high ละย่าน high ก็จะมี
ครับ
boost ที่ความถี่เท่าไหร่ มันก็จะสามารถ select เลือกได้ด้วยแล้วก็
อ่าฮะ
atten ก็เหมือนเดิมครับ cut ที่ความถี่เท่าไหร่ก็จะมีความถี่ให้เลือกตรงนี้
อืม
ในส่วนนี้ก็จะเป็นสวิตช์การทำงานของภาค pre ไมค์ครับ คุณก๊อตลองดูหน่อยครับ
ต่างๆก็จะมีฟังก์ชัน
มีอะไรบ้างครับ
Line in นะครับ
ครับ
สามารถเลือกเป็น Line ได้ แต่ถ้าไม่กดเลือกก็จะเป็น Mic in เฉยๆ
ครับผม
แล้วก็มี EQ on ตัวนี้เราสามารถแบบ
บายพาสภาค EQ
bypass ภาค EQ ได้นะครับเลือกใช้ได้
ครับ
แล้วก็ polarity กับ phase
ครับ phase
จ่ายไฟ Phantom 48 โวลต์นี่ก็ปกติอยู่แล้ว
ฟังก์ชันมาตรฐาน
ที่สำคัญนะครับ มี High Pass Filter มาด้วย
ครับผม
อันนี้80 10นะครับ
ก็คือเป็นมาตรฐานของเสียงทั่วไปที่แบบย่าน low end ก็จะอยู่ 60-80 ลงไปอยู่แล้วครับ
ใช่ตัวนี้ 80 ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี low pass filter ด้วยตัวนี้ตัวนี้ก็เอาไว้อัดพวกกระเดื่อง
ครับ
พวกอะไรที่มันไม่ต้องการแบบ high frequency
ครับ ก็คือมีทั้ง
นะครับ
low pass แล้วก็ high pass เลย
ใช่ low pass นี่ก็จะ
ครบ
cut ที่ประมาณ 10K
ก็คือเอาย่านปลายของมันที่แบบเราไม่ต้องการ
ประมาณ 10K ครับ ครับ
ออกไป
แล้วก็ mute ได้ด้วย
ให้มันมีความ lo-fi ขึ้นนะ โอเค
แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษครับคุณล็อบบี้ที่คุณล็อบบี้เคยได้ลอง
ครบ
test กับผมไปแล้ว
ครับ
ในกรณีที่เราแค่อยากจะ insert ตัวลายแต่เราไม่อยากได้
ครับ
character ของตัว pre ตัวนี้เราก็สามารถทำไงได้บ้างครับ
ก็คือเราหมุนลงมาให้สุดหมุนทวนเข็มให้สุดแล้วก็เปิด output เข้ามา จริงๆการใช้สวิตช์ไม่ว่าจะเป็น mic in หรือว่า line in เนี่ยเราก็ผ่านภาคไมค์
ครับ
pre อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่อยาก
อ่าฮะ
boost เราก็ปิดมาได้ แล้วก็เปิดเฉพาะ
ครับ
output ได้ในการใช้เฉพาะภาค EQ เพื่อให้เสียงมันสะอาด เหมือนเรามี pre ไมค์อยู่แล้ว แล้วเรา boost มาแล้ว boost gain ขึ้นมาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เราไม่ต้องการให้มัน ไปซ้อน pre อีกรอบ
ครับ
เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ ต่อมามีอะไรครับ
ครบถ้วนนะก็มี VU
มี VU meter นี่คือวินเทจวินเทจแล้วดูวินเทจเลยครับ
วินเทจเลย นะครับ ข้างล่างก็จะมีตา Black Lion มีชื่อนะครับ
ครับ
มีสวิตช์เปิดปิด มีไฟแสดงสถานะก็
โอ
ค่อนข้างครบถ้วนนะ
เค
มาดูที่ด้านหลังไหมครับด้านหลังมีอะไรบ้างครับคุณล็อบบี้
ด้านหลัง ตอนนี้ Input Output จะเป็น XLR หมดเลย แล้วก็ภาค supply อยู่ด้านในใช้ไฟได้ทั้ง 120 240 ครับ
แล้วก็ 140
แล้วก็ปรับสวิตช์ตัวนี้
แต่บ้านเราใช้240
ใช่คราวนี้
นะครับ
มาจากโรงงานก็เราต้องดูก่อน ก่อนจะเสียบก็อาจจะต้องดูก่อนว่าสวิตช์มันปรับไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่
อันนี้ต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวมันหม้อแปลงมันไหม้ได้
ใช่
โอเคด้านหลังก็ไม่มีอะไรแค่ Input Output เลยประมาณนี้
ใช่ ประมาณนี้แต่ว่าฟังก์ชันอย่างที่คุณล็อบบี้ได้บอกไป คือมันสามารถปรับ EQ ได้ละเอียดมาก
ใช่
ใช่ไหมครับ มันเป็นปีใหม่
ได้หลายความถี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆดีกว่า
ครับผม
ภาคไมค์ pre ก่อนเลยคุณก็ซี่ มีอะไรบ้างครับ
ก็ไมค์ pre ทำจาก Solid State นะครับ ของ Black Lion
อืม
จะเป็นรหัส BLA
ครับ
1831 นะครับ เป็นตัวแบบ Solid State ที่เขาใช้แบบเอาไว้ mod กับพวก pre ไมค์รุ่นอื่นนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มันก็นิยมเลย
อืม
เอามาใส่ในตัวนี้
ก็คือเป็นรุ่นนิยมของ Black Lion อยู่แล้วเอามายัดใส่ครับ
ใช่เป็นแบบ Class AB นะครับ แล้วก็ gain pre ไมค์ตัวนี้ทำความดังได้สูงสุด 65 dB ก็ถือว่าเพียงพอนะ
อ๋อ เพียงพอครับเพียงพอต่อไมโครโฟนทั่วไปในท้องตลาด
เพียงพอ ใช่ครับ แล้วก็ไอตัว Input Output เนี่ยเขาใส่ Transformer ของ CineMag เข้าไปด้วย
ครับ
เป็น Transformer ชื่อดังจากอเมริกา ที่น่าจะได้หนา
อืม
ได้หนา
หนาหนาอิ่มเลยแหละครับ
ใช่ ภาค EQ
ภาค EQ ก็สามารถ boost cut ได้ 10 ระดับ
อืม
แล้วก็ย่านความถี่เนี่ย ย่านต่ำเนี่ย 20 เฮิร์ตซ์ถึง 150 เฮิร์ตซ์
ถือ
ในส่วนของย่านแหลมก็จะเป็น 4,000 ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์
ครับ ถือว่ากว้างนะ
ครับกว้างครับ อัดได้ทั้งแบบเสียงร้องหรือว่าเครื่องดนตรีทุกชนิดเลยที่มีย่านความถี่ประมาณนี้
ทุกชนิด อยากจัดการย่านไหนอะไรเงี้ยเราสามารถจัดการตั้งแต่ต้นทางได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อยากฟังเสียงแล้วครับคุณล็อบบี้
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราลองไป test กันเลยไหม
ได้เดี๋ยวลองไป test ฟังเสียงกันครับ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียง Black Lion Audio 18 กันดูครับว่าเสียงจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ฉันเองไม่กล้าพอไปคิดคู่เธออย่างนั้น ขอเพียงได้พูดกัน แค่นั้นถ้าเธอจะให้ ทั้งตัวและหัวใจ ฉันก็มีเธอเท่านั้น ขอเพียงเท่านี้แล้วกัน เก็บไว้ในใจก็พอ ฉันไม่ดีพอที่จะเป็นได้เหมือนดังเธอหวัง ฉันไม่ต้องการให้รักเธอพัง ชีวิตยังอีกตั้งไกล ฉันไม่ดีฉันโง่จะตาย วันนี้เธออาจทนไหว ฉันไม่ดีฉันเซ่อจะตาย ไปรักคนอื่นดีกว่า ฉันไม่ดีหรอกโง่จะตาย ไปรักคนอื่นดีกว่า
เป็นยังไงบ้างครับคุณกอตซี่ครับหลังจากที่ได้ฟังเสียงของเจ้า Black Lion Audio 18 ไป
เอาในภาคของไมค์ pre ก่อนแล้วกัน
ครับ
ไมค์ pre ผมรู้สึกว่ามันมีความธรรมชาติ ได้หนา นุ่มนิดๆได้ mid-low ที่แบบว่า
คือด้วยความที่เป็น solid นะครับ
ใช่
มีความธรรมชาติสูง
แล้วก็ high จะสวยหน่อย
ไฮเปิดไฮสวย
นะครับ ใช่ ก็จะไม่เหมือนกับโทน character รุ่นไหนเลย แต่ว่าจะเป็นแบบ character ของ Black Lion โดยเฉพาะ
จริงๆก็มีความธรรมชาติสูงเพราะว่าผมร้องไปนี่คือรู้สึกได้
ใช่ ใช่ แล้วก็ด้วยความที่สามารถปรับ EQ ได้ เราก็สามารถรู้สึกว่าเลือกโทนเพิ่มขึ้น
ใช่เพราะ
ในย่านไหนได้อีกก็
พอมีย่านความถี่ให้เลือก boost เลือก cut เยอะๆมันก็บางทีแบบบางคนที่แบบมีโทนที่แบบแปลกๆอย่างนี้คนนี้ร้องสูงคนนี้ร้องต่ำอะไรเงี้ยเราสามารถจะใช้ย่านความถี่นี้ชดเชยได้อะไรเงี้ยมันก็สะดวกครับ
อืม อืม ทำได้เลย ใช่ใช่ จากที่คุณล็อบบี้ใช้งานมาคุณล็อบบี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ชอบครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราสามารถจะปรับเปลี่ยนย่านความถี่ให้เข้ากับเสียงเราได้อันนี้คือเป็นการอัดเสียงที่ดีที่สุดเข้าไปอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยครับ
ครับ จริงๆก็ไม่ได้ใช้ได้แค่กับเสียงร้องนะครับใช้ได้กับทั้ง
ครับ
kick snare เบสเปียโนอะไรก็ได้ที่ต้องอัด channel เดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ามันมีย่านให้ boost ให้ cut
ใช่กว้างกว้างกว้างครับ
กว้างมากครับ ใช้ได้หลากหลายครับ
ได้ทุกอย่างเลยครับ เป็น Channel Strip ที่สมเหตุสมผลแหละ
ครับ
ค่อนข้างดีที่ Black Lion ได้ทำมานะครับ แล้วก็
ถือว่าแค่มีแค่ไมค์ pre กับ EQ ก็ครบแล้วถ้าให้ดีก็ <coughs> ผ่าน compress อีกตัวหนึ่ง
อืมใช่
ครบเลยอันนี้จบเลย
ก็ถ้าเป็นของ Black Lion เขาจะมี B172A ที่เป็นคอมเพรสเซอร์ที่เลือกได้2 character โอเคครับ
Dual Compressor ครับ
จากประสิทธิภาพแล้วก็ feature ต่างๆที่ได้บอกกล่าวกันไป
ครับ
Black Lion Audio 18 นะครับ ราคาอยู่ที่ 46,500 บาทเท่านั้นครับ
คุ้มนะมันได้ไมค์
คุ้มคุ้ม
pre แล้วก็ EQ เลยนะ
มันเป็น Channel Strip อะต้องเข้าใจว่ามันคือ
ครับ
Channel Strip ที่ได้ทั้งไมค์
ครับ
pre แล้วก็ EQ คุ้มค่า
สนใจเข้ามาลองได้เลยไหมครับ
ได้ครับ
คนที่ยังไม่เคยได้ยินไม่เคยฟัง
คนที่อยากจะเข้ามาลองฟังหรืออยากจะแบบเข้ามาเอาเสียงเข้ามา test ก็สามารถเดินทางเข้ามาลองฟังได้ที่KimlengAudio บางนาของเราครับ
ครับ
แล้วก็ใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สอบถามได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีอุปกรณ์เด็ดๆเจ๋งๆ อะไรมารีวิวนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับเราสองคน
ครับ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ